สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาหากะปู
ฮกว่ามันดงเนาะแพตตี้
<laughs> แม่นเหรอ
มีนกคนมาหา
ได้แล้วตัวหนึ่งนี่ ได้แล้วเนาะ
หน่อยเนาะ
น่ารักกว่าตัวนี้น้อย
ตัวนี้น้อย ไปใส่แล้วหาไป ยา
แพตตี้เป็นตากล้องเด้อมันพี่น้อง
เป็นตากล้อง อุ้ย ใส่ละกะปู
กะปูหายาก
กะปูหายาก ฮกเนาะ อ่ะ ปิดเฮียน
น้องไผ่เองนะ
อุ้ย วันนี้คุณยายก็มาหาพายเด้อเฮียน มาหากะปู พุ้น หน้าเฮา สวัสดีจ้าก่อน <laughs> พุ้นหน้าเฮา ป๊าด เนาะ
ฮกเถอะ
ฮกปานกระดงอยู่
หน้าโอ้ยนี่พวกฮกปานขี้หมาเฮ้ย
เออ ฮกปานขี้หมา
โอ้ พุ้น ออกไปหน่อยอีหัว คือหัวผีบ้าโอ้ย
ไปนะแพตตี้
ไม่เห็นเลยอ่ะ
อุ้ย
ฮกพี่น้องเอ้ย
ฮกปานดง
ฮกปานขี้หมา
ไป ว้าด คือ
เอ้ย ผมพี่ไปใส่ลุงอ่ะ ถ้าถูกแดดผมพี่จะไปใส่ลุงนะ
พี่น้องเบิ่งกะปูอันไทยมุกดาหาร
ใส่ละ
ใส่
อุ้ย
ขึ้นเลยนะ
นี่เห็นแล้ว อุ้ย ก่อน เอา อ่ะ เปิดฝา ปึ๊บ ได้สองตัวแล้ว ได้สองตัวแล้ว มา ไปเลยค่ะ เบิ่ง
เดี๋ยวเห็นจังสิถ่ายฮูกะปูเด้อ ฮก
ได้แล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฮูกะปูพี่น้อง เห็น กำลังกลน มากับเด็กน้อย เอาแพตตี้มาจับ ให้จกก็บ่ได้ดอก จับดีๆ มาอันนั้นสิบาดมือ มาคุได้เอากะปูออกมา
นี่
เบิ่งกะปูมุกดาหารเด้อพี่น้อง
น้องเฮียน มานำเนี่ย
มากับสมุนน้อย
สมุนน้อยสองคนเนาะ เนาะเฮียนเนาะ เออ
มาขุดกะปู
พี่ดู
ไปตำใส่หมากยมพี่น้องเอ้ย หมากยมงามๆ หมากยมดกๆ
พี่ปาไปเอาเสียม
เอาเสียมน้ำ
แล้วเอาของมาเฮียน
เอาของมาเฮียน
โอ้ กะปูตัวแม่
กะปูเราไหน
เออ ก็เอาสิ
เบิ่ง
ได้กะปูตัวแม่แล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้ไป
กะปูมุกดาหารพี่น้อง
นี่ ตัวใหญ่บ่ อันนี้กะปูแม่เด้อจ้า พุ่นกะปู
ปิดฝาไว้สิ
ปิดฝาไว้เลย ได้
เบิ่งเด็กน้อยเป็นผู้ถือ เบิ่งเพิ่นน้อยเป็นผู้ถ่าย รูป
ไปเบิ่งน่ะ อยู่หั่น
โอ้
นี่ ได้แล้วบ่
เบิ่งกะปูตัวใหญ่ๆ พี่น้อง
มันหนีบมือ
มันหนีบมือ อย่าไปตำ ใส่อันนั้น
ดึง ดึง
ใส่หมากยม
ลงแล้ว
ไป ไปหาอีก
ไปหาอีกต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง
ก็ได้กันสติ
อุ้ย นี่ นี่เบิ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง กำลังขุดอยู่ สูกถากถูกถากอยู่
ทำไมมันเป็นขี้ตมอ่ะ
ขี้ตมเร็ว บ่แม่นปลาไหลบ่ปะ
นี่ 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 เห็นบ่กะปู
นี่ อุ้ย อุ๊ย นี่กะปู
เห็นมันเป็นน้ำอ่ะ
กะปูอยู่ในน้ำ
กะปูนี่ ตัวเมีย
อุ้ย ไปจับเนี่ย
โอ้ย มันสิหนีบ
อุ้ย อะไรอะ อีหยังอะ
บ่ต้องเอาออก มันสิหนีบมือ
มันฉีกมันเด้
ไปหากันต่อเด้อจ้า
หนูพายเอง
เห็นก็ค่อยถ่ายแพตตี้
จ้า เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวพึ่งก่อนนะจ้า เดี๋ยวไปหาก่อนเด้อ
ได้แล้วพี่น้อง กะปู ตัวเมีย บ่ใหญ่ กะปูตัวเล็ก
คุณยาย แพตตี้เจอแล้ว บ่แม่นเอื้อน
เห็นนะบ่ ใช่หูมัน
เห็นแล้วแต่บ่แม่น
เห็นแล้วแต่บ่แม่น หา หา
อย่ามาเดินตาม เดินไปทางพุ้น
เออ ให้มันเดินตาม มันก็หาคือกัน หาฮูไว้ หาฮูไว้ สิไปขุดดอก
นี่ นี่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เห็นแล้วบ่ฮูมันน่ะ อยู่ไส
โอ้ย ฮ้อน
ฮ้อนก็เข้าฮ่มสิ เนาะเหียน
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งก่อน เห็นฮูแหละ เห็นฮูอยู่หั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวอาขุดตัวนี้ก่อน เอาไว้นี่แหละ
เห็นแล้วนะ อยู่หั่นน่ะ
อาขุด
แป๊บเดียว เดี๋ยวเอานี่ก่อน
เบิ่ง เบิ่ง หันมาทาง มันสิหนีบมือของไง เหี้ย นี่เห็นบ่ ตัวใหญ่ไต่งอมๆ
มาเดี๋ยวถือให้
ถือได้ บ่ มัน
อึ๊บ อ่ะ มุมนี้ก็มีเห็ดแล้วนี่นะ
ไหน
นี่ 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 เดี๋ยวไปเอามุมหั้นก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งมุมหั้นก่อน เดี๋ยวแหละ ได้แล้ว ไป เฮ้ย มุมนี้ก็มี มุมนี้ก็เห็นนี่ นี่ นี่เลยนี่นะ แต่บ่แม่น น้องว่าคงบ่แม่นเนาะ ไป หายของเอ้ยนั่นได้เลย หุย ฮูใหญ่มากเลยอะ ถือดีๆ นี่ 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 เขาทำจังซี่ เขาบ่ได้ทำจังซั่น ด่าในกล่องรีบไป ไป หาต่อ น้องเห็นลูก เดี๋ยวน้องพาไปเบิ่งเด้อ เดี๋ยวน้องหาอยู่มุมนี้ก็เห็นอยู่ เมื่อกี้น้องเห็นอยู่ ที่ไหนก็บอก พี้อยู่พี้นะ นี่ เอ้ย มานี่นี่ เอาอันนั้นมาแน่ ให้สองฮูเลย
เอ้ย น้องขอแน่นะ น้องเห็นสองฮูเลย น้องขอแน่แป๊บเดียว เอ้ย น้องขอแน่แป๊บเดียว น้องขอแน่แป๊บเดียว โอ้ย อย่าว่าให้น้อง น้องบอกว่าขอแน่แป๊บเดียว โอ้ย ขอแน่แป๊บเดียว ไส นี่ นี่ นี่สองฮูเลยนี่นะ น่ะ น่ะ นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขุดอยู่นี่นะ ถือเด้อ แต่มึงนี่นะ ตรงนี้เด้อจ้ะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวขุดเบิ่ง อึ๊บ เห็นไหมนี่บ่ล่ะ นะคะ ตรงที่ไม้อยู่เนี่ยค่ะ <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยต้องใส่ไม้เนาะ ขยับไปนะ ขอเนี่ย ขอเนี่ย ไม้นะ มา ขอเนี่ยไม้นะ ขอไม้เนี่ย โอ้ย ขุดก่อน เดี๋ยวมันบ่ได้ได๋ มันบ่มีว่ะ เออ ดี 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 มีดอก อุ้ย น้องเห็นแล้วนะ เมื่อกี้นี่นะ ผ่านตาเมื่อกี้นี่นะ บ้า บ่แม่น นี่ นี่ ฮูนี่บ้า เอามา น้องขุดเอง ไปจับ จับ เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ย ตา ล้อเล่นเฉยๆ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา ท่งนา อยู่ท่งนาเด้อจ้า หาก่อน บ่เห็นเลยอะ บ่เห็นเลย น้องเหียนน้อยจะมาขุดกะปูเด้อจ้า เอา เอา บ่เห็นแล้ว เห็นแล้ว พุ้น ไป ไปหาไอ้ผู้ พุ้น เมื่อกี้เห็นผ่านตาไปเมื่อกี้ พุ้นพ่อแม่พี่น้อง สิเจออยู่บ่ นี่ นี่ อันนี้เขามาขุดเด้อจ้ะ เขามาขุดตรง เดี๋ยวน้องขุดเอง อุ้ย แข็งแล้วว่ะ นี่เด้อจ้ะ บ่เห็นแล้ว บ่เห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นผ่านตา แต่บ่เห็น พ่อแม่พี่น้อง เขามาขุดอยู่เถียงนา กะสิพาเดินชมด้วยจ้า บ่เห็นเลย กะสิพาเดินชมด้วยจ้ะ พูนมาขุด มาขุด
เบิ่ง อย่าส่องไกลหลาย
ที่เจอแล้วจ้า เห็นฮูมันแล้วจ้า
เบิ่ง
ฮูมันลึกเนาะ
โอ้ย จะเป็นตัวใหญ่ มีแต่กะปูตัวเมียตัวน้อยๆ
โอ้ย เจ๊มาเบิ่ง น้องเห็นฮูแล้ว
ใส่เบิ่งเพชรติ
โอ้ย เจ๊ พาไปเบิ่ง น้องเห็นฮูแล้วปะ น้องพาไปเบิ่ง
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
อัน เห็นแล้วฮูน่ะ
ช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้อง มาขุดกะปูกับเด็กน้อย เบิ่ง
โอ้ย เพชรตี น้องพาไปเบิ่ง
เด้ ได้กะปูสี่ห้าโตพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้า แดด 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 ไปละจ้า